ร่างใหญ่ในไมค์ครับไอ้ของแกอะไร นี่คือ ไมค์ครับนี่แหละไมค์ครับนี่คือเรือธิการนี่คือต้นไม้ ว้าวมีหมูมีวัว โอ้นี่แน่นี่แน่โอ้อะไรวะ เฮ้ไม่น่าต้องไปเด่นบัฟพูเลยอันนี้อะไรลูดแค่นี้ก็ได้แล้ว ฮะ ลาเบิดเวลาอุ้ยสวยแล้วไง พลังซุปเปอร์ไซย่า ไม่ใช่อย่างนี้นี่อันนี้ไงทุบสุกจ้อง ว้าวหมาน่ารักจังเลยฉันขอกระดูกไม่งานตายกุ้ยไม่น่ารักเลยโอเคนี่ว้ายนี่คือกระดูกเราขอรับ ไปแล้ว เอา เสือกทิ้งเรา อ้าว จุ่มดิน วัดนี่ครับประตูโอ้โหเด็กมาแทงอย่างนี้เลยนี่ก็กลายเป็นต้นขอบใจนะต้นที่ให้พ่อเองมาขี่นะ โอ้โห สุดยอดไปเลยมีแต่น้ำทะเลมหาสมุทร สวยจังเลยว้าวเจอบ้านเลยดูหน้ากู คิดว่าอยากเข้าไปดูแต่อยากจอดแต่จอดไม่ได้แต่จอดไม่ได้ ยังว่าโอ้ ละอะดินดูดอย่าเอาไหมขอไปก่อนนะครับฮะ แล้วก็จะไปบ้านลุง ไม่นะตอนไปก่อนนะ นี่เลือดหอมเหรอน่าอยากกินอย่างนี้เหรอวะนั่นอะไรอ่ะ นี่แน่ ว้าวนี่ขอโยกหน่อยก็ได้นี่ จะขุดแล้วนะ ว้าว เจอกันสักทีแค่นี้แค่เอาดอกไม้สีฟ้าแล้วก็ปิ่มแล้วก็พลิกอย่างนี้ครับแล้วก็ขุด ยาเลยยาเลยนี่แหละที่สิ่งที่ล้ำค่าเพชรสีนะ เกบรู ไปสิบดก่อนนะกัน โอ้ ฮะ อะไรโอ้นี่พระอาทิตย์เหรอเนี่ยสุดยอดจะไปเลยนะเพื่อ ไม่น่าละ โอ้ โอ้ยจะกลายเป็นทอร์นาโดอ่ะเดี๋ยวนะตรงนั้นคืออะไร ฝูงสุลต่าน หาเสียงเหรอครับ เฮ้ยไม่ได้หรอเฮ้ยอีเทดินนี่แน่ นี่แน่นี่แน่ไม่โดนแต่ก็ตายนี่เอ้ยอ่ะสวยแล้วแบนมึงก็โดนลุงจะทำยังไงนี่เนี่ยเราก็ตายกันแน่เลยตายกันแน่เลยเจ้าหนูเอ้ยก็เจ้าหนู คอยเจอต้นกำเนิดโควิด ปาด โอ้ย จมน้ำ นี่อะไรอู้ บ้านแม่มด นี่ ขอยาแก้โรคโควิดหน่อย นี่คือยาแก้โรคโควิดของเจ้า เป็นยังไงล่ะถ้างั้นเอาไป อุ๊ยนี่ไม่ใช่โควิดแล้วนี่เป็นโควิดของจริงเลยฮะ พอเจอนมก็ต้องดูดยำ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  ฮ่า ซุปเปอร์ไซยาลาเก ไม่มีอะไรเลยนะคิดว่าจะมีกระดูก นี่แน่เล่นน้ำสงกรานต์ไหมกรุงอ้ายายมากกว่านะ แมวแมวใช่ไหมเอาระเบิดเฮ้ยกลิ่นหอมอยากกระซีดเลยขอเปิดดูหน่อย ว้าวตกใจ นี่ต้องทุบแมว แล้วสลิตันนี่นะต้องการเป็นผีแล้วก็ปรีด โอ๊ยอะไรเกิดขึ้นโอ้ขอยืมหัวหน่อยนะเฮ้ ปักบ้านี่แม่ นี่แน่นี่ก็เอาโครงกระดูกกับสาวกระดูก ที่โคตรจะสวยแต่ไม่ต้องสวยแล้วผมโดนตาย นี่แบบเนี้ยโอ้ยขี้หมา นี่ประกอบสีล่าสีโรนี่ก็ปึ๊ดปริ๊ด อ่ะปริ๊ดเสร็จเรียบร้อย ฮ่าฮ่าฮ่า จัดการพันพงเลย ก็จะไปเก็บบ้าน รับเปิดไม่ได้ เฮ้ยนี่มือเอา อ้า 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 ปึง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  ฮ่าฮ่าหิงเด็ดไฟหิงตะไคร้ นี่กดตามต่อชมต่อไปนะเจ้าครับ